เออภาพเกือบตัด เออโชคดีนะเนี่ย เออ เฉียดไปนิดเดียว โชคดีได้คนหล่อมาช่วยไว้ ใครก็ได้หยิบผมออกไปจากตรงนี้ที เออค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
พี่ชาย รบกวนหลีกทางให้คนเดินหน่อย
อ๋อ ขอโทษครับ
เมื่อกี้นายโดดลงจากรถ อันตรายมากนะ โชคดีที่หลินเจี้ยนเบรกทัน
ฉันขอพักหน่อย
หรือว่าเมื่อกี้ใช้แรงมากไปไวรัสเลยควบคุมไม่ได้
พวกคุณสองคนดูแปลกๆนะทะเลาะกันเหรอ
อืม ฉันไปดูเขาหน่อย นายไปสืบเรื่องช่อดอกไม้ของชีชีคนเดียว ไหวไหม สารยับยั้งอยู่ในกระเป๋าฉัน ฉันช่วยฉีดให้
มีวิธีที่เร็วกว่านั้นอีก
นายเคยบอกว่าจะไม่จูบฉันก่อน
ฉีดเถอะ
ควบคุมไม่ได้และไม่ปลอบกลับใช้สารยับยั้งวิธีที่ไม่มีประสิทธิภาพแถมทรมานแบบนี้แปลกจริงๆ
1 วันแล้ว มีความคืบหน้าอะไรไหม
ผมสงสัยว่าหนงวีกับเซี่ยซินซวี่ จะไม่ได้ผูกพันธสัญญากัน
แน่ใจเหรอ
<laughs> แน่นอนว่าไม่แน่ใจ ผมเดาเอา ไม่ต้องห่วง ผมจะสืบให้ชัดเจนเอง
ต้องให้ฉันกอดไหม
ไม่ต้อง
หลินเจี้ยนบอกว่าชีชีมีเพื่อนเปิดร้านกาแฟ ช่อดอกไม้นั่นเธอให้เป็นของขวัญเปิดร้านกับเพื่อน ครั้งหน้าถ้าไม่สบายก็บอกตรงๆเลยสิ การปลอบนาย เขียนไว้ในสัญญาของเราแล้ว แน่นอนว่าฉัน จะปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญา
ดังนั้น ขอแค่เขียนไว้ในสัญญา ไม่ว่าใคร ก็สามารถได้รับการปลอบจากเธอได้ใช่ไหม ฮะ
โรคจิต
ตอนที่ฉันเห็นเธอกับลินเจี้ยน ลินเจี้ยนเข้าใกล้เธอจากนั้นฉันอารมณ์เสียมากความรู้สึกแบบนั้นที่แท้เรียกว่า หึง ปัญญาอ่อนมาก ทุกครั้งตอนที่กอดเธอจูบเธอความรู้สึก ใจเต้นรัวๆแบบนั้น ที่แท้เรียกว่าหวั่นไหว
ที่แท้ความรู้สึกพวกนี้ไม่ต้องตั้งใจ ก็อาศัยกินยาได้เหมือนกัน งั้นนายต้องอดทนกินยา กินตลอดจนถึง วันที่ฉันไม่ชอบนาย
ดังนั้นตอนนี้เธอกำลังสารภาพรักกับฉันเหรอ
ใช่ เพราะงั้นเรื่องอดทนกินยา นายทำได้หรือเปล่า
แต่ฉันไม่อยากกินยาอีกแล้ว
ผู้ชายก็แบบนี้แหละ พอได้แล้วก็ไม่ต้องเล่นละครแล้ว
เธอฟังฉันพูดให้จบก่อน ไม่ต้องร้องแล้ว
ไม่อยากฟังนายพูด
ฟังฉันพูดก่อน ฉันไม่อยากกินยาไม่ใช่เพราะฉันไม่เล่นละครแล้วแต่เป็นเพราะยาที่ฉันกินตั้งแต่แรกมันเป็นแค่วิตามินธรรมดามาตั้งแต่ต้นจนจบ ใช่ ฉันเคยหาผอ.ติงขอยาจำลองอารมณ์ก็จริงแต่เขาหยิบผิด ถ้าเธอไม่เชื่อเธอไปตรวจสอบเองตรวจสอบส่วนประกอบยานี่ ฉันไม่ได้โกหกเธอจริงๆจริงๆนะ
งั้น โรคขาดอารมณ์ความรู้สึกของนายหายได้ยังไง
หายได้ไง เป็นไปได้ไหมว่า เป็นเธอที่รักษาฉันหายนะ เพราะเธอดีจนทำให้ฉัน รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย ฉันต่อต้านพลังงานของเธอไม่ได้ ได้แต่ถูกเธอกลืนกลาย
<laughs> นายถูกฉันกลืนกลาย นั่นนายได้กำไรนะ นมก่อนนอนของนายบลูเบอรี่ของฉัน นี่เศษชิ้นส่วนที่อินเชอร์ส่งมาเหรอ
ใช่
ขอดูหน่อย ไม่คิดว่าสุดท้ายไม่ต้องเสียเงินสักแดงก็ได้เศษชิ้นส่วนมา <laughs> ตอนนี้เรามีเศษชิ้นส่วน2 ชิ้นเราดึงข้อมูลออกมาศึกษาหน่อย
ฉันจะกินด้วย ดึกมากแล้วนอนได้แล้ว หืม นอนเถอะนอนเถอะหืม นอนเถอะนะ
โอ๊ย
อ่า